การอาราธนาต่างๆ จัดอยู่ในประเภทปกิณกะพิธี การอาราธนาแปลว่าการทำให้ยินดี ทำให้ดีใจ ทำให้หายโกรธ ทำให้ชอบ ทำให้สำเร็จ คำว่าอาราธนาในหนังสือคำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์ ราชบัณฑิต วัดราชโอรสาราม ให้ความหมายไว้ว่า เชิญ เชื้อเชิญ อ้อนวอน ร้องขอพระภิกษุสามเณรให้ยินดี พอใจ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือร้องขอให้ทำสิ่งใดให้สำเร็จ เช่น การอาราธนาศีล คือร้องขอให้พระให้ศีล
Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya
ตามธรรมเนียมปฏิบัติของศาสนพิธี ถ้าพระสงฆ์ใช้พัดยศในงานพิธีใด ศาสนพิธีกรจะรับศีลในใจ แต่ถ้าหากพิธีที่พระสงฆ์ใช้พัดกรองในพิธี ศาสนพิธีกรจะรับศีลออกเสียงดัง แต่จะไม่ให้ดังกว่าเสียงพระภิกษุสงฆ์รูปที่ให้ศีล การอาราธนาพระปริตรเป็นการร้องขอให้พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์หรือสวดพระพุทธมนต์ตามงานบุญพิธีนั้นๆ ว่าเป็นงานมงคลหรืองานอวมงคล
Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
การอาราธนาธรรมเป็นการร้องขอให้พระสงฆ์แสดงธรรม ใช้ในพิธีที่มีการแสดงธรรมเทศนาเท่านั้น
Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ.